บ้านคลองดินตระการรากฐานแห่ง
โรงเรียนบ้านคลองดิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลนาเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 470 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 25 คน ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.รัตนาพร นาขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองดิน และนางสาวอรทัยแก้วมณี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองดิน โรงเรียนบ้านคลองดิน มีการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.อย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง โดยในปี 2566 โรงเรียนบ้านคลองดิน มีความประสงค์ขอรับการยกระดับคุณภาพ เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว โดยได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านคลองดิน ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มาอย่างต่อเนื่อง และได้รับยกย่องเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาว เมื่อปีการศึกษา 2565 และได้ดำเนินการสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว ในปีการศึกษา 2566 เพื่อมุ่งให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จ และเกิดความยั่งยืนในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียนทุกคนในโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดทำรายงานการจัดกิจกรรมพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยได้บูรณาการคุณธรรมจริยธรรมสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงงานคุณธรรม เพื่อฝึกฝนอุปนิสัยที่ดีให้กับนักเรียน ทั้งขณะที่อยู่ในโรงเรียนและที่บ้าน โรงเรียนบ้านคลองดินได้ผ่านการประเมินกิจกรรมโรงเรียนดีมีที่ยืน ยกระดับโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาวในวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2565 โรงเรียนบ้านคลองดิน มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งประเภทผู้บริหาร และประเภทครูผู้สอน โดยโรงเรียนบ้านคลองดิน ได้ผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี 345 จิตอาสาด้วยหัวใจ ผ่านกระบวนการขั้นตอน โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่าย ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย บูรณาการกับแนวปฏิบัติ 3 ประสาน 4 ร่วม 5 ใจ ด้านครูผู้สอนได้ผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์เด็กดีวิถีพอเพียง คนดีโมเดล นวัตกรรมที่ใช้กระบวนการคนดีโมเดล สร้างความพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และนำไปสู่การส่งเสริม สนับสนุนในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมด้านคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.โรงเรียนมีแผนโครงงานดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านคลองดิน มีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เพื่อเผยแพร่การดำเนินงานด้านคุณธรรม เพื่อให้บุคคลภายนอกได้ทราบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน มีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมคุณธรรม เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงสู่แนวทางโรงเรียนคุณธรรม และระหว่างโรงเรียนกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต1 ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อร่วมคิด ร่วมวางแผน นิเทศติดตามประเมินผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้งานด้านคุณธรรมระหว่างกัน โรงเรียนบ้านคลองดิน ได้จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ซึ่งได้บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ทุกปีการศึกษา โดยกิจกรรมที่โดดเด่นคือ กิจกรรมค่ายยุวชนคุณธรรม เป็นการฝึกการทำงานร่วมกัน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียนทุกคนในโรงเรียน จากการทำโครงงานคุณธรรม เกิดความรักสามัคคี โดยมีครูผู้สอนของโรงเรียน เป็นผู้ให้ความรู้และดูแลตลอดการจัดกิจกรรม ส่งผลในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมในระยะยาว โรงเรียนบ้านคลองดินได้มีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ผ่านการทำโครงงานคุณธรรม 1 ห้องเรียน 1 โครงงานคุณธรรม โดยมีครูผู้สอนได้บูรณาการความรู้เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนในรายวิชาต่างๆ และเป็นผู้ดูแลให้คำปรึกษาให้นักเรียนได้จัดทำโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน โดยคำนึงถึงความเหมาะสมกับวัย และความสามารถของผู้เรียนเป็นสำคัญ และในปีการศึกษา 2566 ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลระดับเหรียญทองแดง การประกวดโครงงานพัฒนาจริยคุณของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ซึ่งสามารถเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนโรงเรียนอื่นๆ ได้นำไปปรับใช้ได้ นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองดิน สามารถปฏิบัติตนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ในการจัดกิจกรรมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยใช้กระบวนการกลุ่ม มีการทำงานเป็นทีม มีการระดมความคิดและสามารถนำเสนองานได้เป็นอย่างดี อีกทั้งมีความกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องเหมาะสม มีการคิดแก้ปัญหาต่างๆในโรงเรียน ช่วยเหลือคุณครูผู้สอนในการดูแลน้องๆและเพื่อนๆ นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองดิน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติด้านคุณธรรม รางวัลยุวชนคุณธรรม เนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2566 จากกระทรวงวัฒนธรรม จำนวน 6 คน ครูมีผลงานและนำเสนอผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับต่างๆ ผู้บริหาร นางสาวรัตนาพร นาขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองดิน ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การถอดบทเรียน Best Practice โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลชนะเลิศ คุณภาพดีเยี่ยม เป็นตัวแทนแข่งขันในระดับชาติ นางสาวรัตนาพร นาขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองดิน และนางสาวอรทัยแก้วมณี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองดิน ได้รับรางวัลครูรู้คุณธรรมวัชรเกียรติคุณ จากสำนักงานองคมนตรี ครูผู้สอน นางสาวอุไรหัตถประดิษฐ์ และนางสาวจัตยาธรรมปริยัติ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตนักเรียน สู่การปฏิบัติของครู ได้รับรางวัลครูต้นแบบระดับทอง นางสาววันดีหวานพืช ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การถอดบทเรียน Best Practice โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลคุณภาพดีเยี่ยมระดับภาค และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คณะครูและบุคลากร มีการสร้างเครือข่ายคุณธรรมภายนอกโรงเรียน เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงด้านคุณธรรม มีการดำเนินการร่วมกันระหว่างคณะครูกับบุคลากรในโรงเรียนเครือข่าย เพื่อร่วมคิด วางแผน ร่วมนิเทศติดตามประเมินผล และได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชื่นชมผลสำเร็จ โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน ตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม ตามแผนปฏิบัติการประจำปี นักเรียนมีการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมตามความสนใจ โดยมีครูเป็นที่ปรึกษา เป็นคนให้คำแนะนำ โดยในทุกกิจกรรมจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน จากการขับเคลื่อนคุณธรรมอัตลักษณ์ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านคลองดิน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ คิดเป็นร้อยละ 93.41 โดยนักเรียนมีความซื่อสัตย์คิดเป็นร้อยละ 88.48 นักเรียนมีระเบียบวินัย ร้อยละ 92.38 มีความรับผิดชอบ ร้อยละ 80.79 มีความพอเพียง ร้อยละ 96.34 และนักเรียนมีจิตสาธารณะ คิดเป็นร้อยละ 98.78 คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านคลองดิน มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ
ดำรงตนตามวิถีแบบมุสลิม อัตลักษณ์คือ